พี่น้อง เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ ด้านหลังเป็นแบบไหน หนังไก่ หนังไก่เขาว่าไปผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง แต่ดอกนี้คือน้อยแท้ โอ้ย โดนเขาเหยียบแล้วพี่น้อง ป่ามันเด้นี่ นี่ นี่อีกพี่น้อง ตาย มีแต่เห็ดอันนี้เลย หนังไก่ ก็เฒ่าชราภาพ ใกล้จะเฒ่าแล้วพี่น้อง ดูดิ พี่น้อง นี่ยังอ่อนๆ อุ้ย งามคักจ้ะ ดู เห็ดหนังไก่ โอ้ วันนี้ก็ได้แต่อันนี้หลายคักพี่น้อง แล้วหาอีก ป่าเนี่ยมันมีแต่เห็ดอันนี้ ป๊าด พี่น้อง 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 โอ้ย มางามแท้ล่ะ นางฟ้ากะบ่ท้อ พี่น้องจ๋า มาเจอกันเมื่อสายไปอีกแล้ว ดูอะ เห็ดผึ้งหวานก็กลั้นใจตาย ดูดิ โอ้ย พี่น้องจ๋า ดูดิ ขึ้นรา ฝนตกหลายโพดก็กลั้นใจตายเลย ดูดิ เออ ได้ดอกนี่คือจะอิ่มเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เสียดายเนาะพี่น้อง ก็เน่าแล้ว โอ้ย กรรมของเวร